ครับ วันนี้ก็จะมารีวิว โมเดลทำมือนะครับ หรือฟิกเกอร์ทำมือ ผมขอเรียกตัวนี้ว่าฮารุชาคุแล้วกันนะครับผม ซึ่ง ตัวนี้เป็น โดยปกติใน detail งานของเขาเนี่ยเป็นงานจากญี่ปุ่น ยี่ห้อบันไดงานเขาดีดีจริงๆนะครับ ถ้าเกิดเอาไปขายแบบสวยๆประมูลกันนะ ราคานี่เข้าเข้าประมาณสักสามหลักสี่หลักก็ว่าได้ โดยที่รายละเอียดนะครับผม เป็นตัวบาร์โต๊ะบาร์แบบบาร์น้ำ แล้วก็มีการจัด background เป็น shelf แบบ shelf shelf วางไอ้ น้ำน้ำสีพวกเหล้าพวกวิสกงวิสกี้นะ จะให้ feel เหมือนแบบ คล้ายๆโรงแรมเซ็นทราแกลงกรุงเทพบ้านเราเพียงแต่ว่า อันนี้มันจะดีกว่าตรงที่ว่า มันจะเป็นแบบในสไตล์ของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ที่เห็นเป็นฐานวางคือจะเป็นที่วางแก้ว วางพวกเอ่อน้ำอัดลมกระป๋อง เครื่องดื่มกระป๋อง แล้วก็แก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ ไม่สามารถใส่พวกแก้วขนาด สามสิบ หรือ สามสิบสอง ออนซ์อย่างเยติได้ ถ้าจะให้ได้ก็คือต้องคว้านรูให้กว้างกว่านี้นะครับผม ถึงจะวางได้ แล้วก็มีตัวแบบตัวละครผู้หญิงที่มันแบบใส่เสื้อสายเดี่ยวสีน้ำเงินเข้ม ผิวขาวเหลือง ผมสั้นแบบสไตล์แบบพี่อ้อเป็นหนึ่งนะครับผม ส่วนเรื่องหน้าตาการออกแบบคือลองผมยอมรับว่างานของเขาเนี่ยงานค่ายบันไดเนี่ยเป็นการออกแบบที่ดูน่ารักหน้าตาจิ้มลิ้มดี นะครับผม อันเนี้ยเป็นตัว rare item แต่ตัวที่จะให้ดูวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ ครับอย่างที่บอก ตัวละครตัวนี้เป็นผู้หญิงใส่เสื้อสายเดี่ยวสีน้ำเงินเข้ม ผิวขาวเหลืองมีรองเท้าคล้ายๆรองเท้าแบบ เอ่อส้นเตี้ยนะครับผม แล้วก็เอ่อมีเป็นการทำผมหน้าตาสไตล์คล้ายๆกับพี่อ้อเป็นหนึ่งของบ้านเรานะครับ ยิ่งแต่ว่ามันมีสองเวอร์ชันนะครับผม นี่เป็นเวอร์ชันแบบธรรมดานะครับ แบบไม่สิ ต้องเรียกว่าเวอร์ชันแบบสายเดี่ยว ใช้ชื่อว่ารีวิวเอ่อโมเดลทำมือฮารุจังนะครับผม มีชื่อของเขานะครับ ตามกล่องที่ดูไปเมื่อช่วงต้นรายการนี้นะครับผม แล้วก็นี่จะเป็นแนวแบบครอบครัวเวอร์ชันครอบครัวจะเป็นแบบเสื้อยืดสีออก แดงอ่อนๆ บวกกับ กางเกงแบบสไตล์เลกกิ้ง จริงๆแล้วแนวเลกกิ้งเนี่ยที่อินโดนีเซีย ไม่นิยม แต่ก็มีบางส่วนนิยม นะครับผม ที่ที่เหตุผลก็เพราะว่า เอ่อกางเกงเลกกิ้งไม่ไม่ไม่เป็นที่นิยมในอินโดนีเซีย เพราะว่าประเทศของเขาเป็น เอ่อนับถือในส่วนของแบบประชากรโดยส่วนใหญ่นะจะเป็นอิสลามทั้งหมด ไม่แพ้กับมาเลเซียนะครับผม นะ เอาเข้าไป
และ
เอาละเข้าเรื่อง ฮารุจังเนี่ยพี่ไปทำงานก่อนนะ ตื้อดือ เฮ้ย ปะโถเอ้ยเราจะได้ออกจากบ้าน โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว โมเดลทำมือ ที่ชื่อฮารุจังนะครับผม คลิปหน้าเราก็จะกลับมาพบกันใหม่นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ด้วยนะครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยครีมลอกผิวขาว ตราเป็ดโต คราบหินปูนยังกร่อนแล้วหนังกำพร้าจะเหลืออะไร ขาวยันตาดำใช้ไปตาดำก็ขาว
ใช่ใช่ก็ดีฮะดีฮะ
ขาวมากยาฆ่าหญ้า ตาไดอีเกียวฆ่าหญ้าได้ครั้งเดียวนอกนั้นต้นไม้จะเหี่ยวและตายหมดเองนะครับผม